ภูมิใจในน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ภูมิใจในทีมแล้วก็ภูมิใจในสตาฟโค้ชนะคะ เพราะว่าจริงๆเราไปแมตช์เนี้ย VNL เนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ถามว่าจะพูดว่าไม่มีความคาดหวังก็ไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าในระยะ 2 ปีที่หายไป ซึ่งเป็นชุดนี้ซึ่งมันนานมาก เราออกไปแมตช์แรกก็เราก็แบกความกดดันไปต่างๆนานามากมาย แต่ว่าผลที่ออกมาก็คือภูมิใจมากๆจริงค่ะ สำหรับหนูหนูไม่ได้เสียดายสักแมตช์เลยค่ะ ที่ผ่านมาทั้งสนามแรกและสนาม2หนูไม่พอจบเกมปุ๊บหนูก็รู้สึกว่าอารมณ์จบหนูไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายหรือว่าอุ้ยแมตช์นี้ไม่น่าแพ้หรือว่าแมตช์นี้จะแบบควรจะชนะอันนี้หนูไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่า ทุกครั้งที่ลงแข่งเต็มที่หมด ก็เหมือนเดิมค่ะ อย่างน้อยก็ต้องได้มาสักเกมหนึ่งชนะมาสักเกมหนึ่งค่ะยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะมีเวลาพักกันอยู่ประมาณสัก1อาทิตย์ ยังไงเราก็ต้องเดินทาง มันก็จะต้องมีเวลาเดินทางด้วยเวลาพักด้วย ดังนั้นแล้วในช่วงเวลาพักที่ไทยเนี่ยเราจะพยายาม พัฒนาแล้วก็ เสริมร่างกายซ่อมแซมร่างกายที่อาจจะต้องซ่อมแซมบ้างเป็นบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดีที่สุดในสนามที่3ค่ะ ก็ภูมิใจค่ะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าไม่จะ fever ขนาดนี้ เพราะว่าไม่ได้คิดว่ากระแสตอบรับจากคนไทยแล้วก็แฟนคลับต่างประเทศจะขนาดนี้จริงๆ อันนี้คือไม่ทราบจริงๆ พอเล่นไปด้วยความที่เราก็เล่นเต็มที่ในสนาม พอผลตอบกลับมากระแสตอบกลับมาคือมัน impact เข้ากับตัวนักกีฬาเลย ซึ่งมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะ อันนี้หนูยอมรับเลยว่าแฟนก็เชียร์กันเต็มที่มากๆ แล้วก็นักกีฬาก็เต็มที่ด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไปด้วยกันได้ดีค่ะ